สวัสดีเจ้าท่านผู้ชมในอเมริกา แคนาดา 阿拉สกา ฮาวาย สมาชิก GoodIdeaTV ที่เคารพทุกท่าน รวมทั้งลูกศิษย์ นะคะ แม่มดทั่วโลกเลย วันนี้จะมาแนะนำสำหรับการใช้ยากัญชาแบบสอดนะคะ ทั้งสองอันก็คือแบบสอดในช่องคลอดและสอดทวาร ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเป็นเซตแบบนี้นะเจ้า อันนี้เป็นแบบสอดช่องคลอดแล้วก็ใช้สอดทวาร อันนี้นะคะ จะให้ดู เราจะมาแกะละนะคะ อันนี้เนื้อข้างในจะออกเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็เราทำจาก butter shea butter นะเจ้าตัวนี้ ซึ่งจะเป็น bullet แบบนี้นะคะ และเราอาจจะเคยเห็นแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าข้างในใครจะใช้ โดสปรุงยาอย่างไร อันนี้ก็คือความแตกต่าง บางทีเราแบบเราบ่รู้หรอกว่าอะไรอยู่ข้างใน ฉะนั้นแต่ละครั้งก่อนที่เราจะใช้เราต้องถามว่า อันนี้มีทั้งหมด อันนี้ 1 อันเนี่ย 28 มิลลิกรัมนะคะ 28 มิลลิกรัม แล้วก็เป็น THC เรื่องของการใช้แบบสอดนี้จะแนะนำเลย หลังจากประสบการณ์ที่เราใช้มาตอนนี้ ลูกไข้เราก็ มีหลายหมื่นคนนะคะ หลายหมื่นคน จากประสบการณ์ทุกอย่างนะเจ้าที่เราใช้มา เรา พิสูจน์ได้ว่าการที่ มี THC อันนี้จะได้ผลดีที่สุด บางสูตรอาจจะมีผสม CBD ซึ่งบางตัวของแม่มดก็จะมีแบบ 50-50 ด้วยนะคะ แต่ว่า เราบ่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าเวลาเราใช้สอดแบบนี้เราจะมาเมา บางคนกลัวเมาไงสอด อุ้ยแล้วมันใช้ปริมาณเยอะ อย่างสมมุติว่าเราหยดใต้ลิ้นเนี่ย เราหยดแค่ หยด 2 หยด แต่อันนี้เราต้องใช้เป็นสลิงหลอดแบบนี้เลยนะ อันนี้ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสอดทวาร ซึ่งเมื่อก่อนทั้งสอด บางคนก็ใช้ทั้งสอดช่องคลอดแล้วสอดทวาร วันนี้จะมาสรุปหลังจากที่เราได้รักษามา 2 ปีกว่าแล้ว ถ้าสอดช่องคลอดจะแนะนำให้ใช้แบบนี้ นะคะ ใช้เป็นตัวที่สำหรับสอดช่องคลอดโดยตรง ซึ่งมีอุปกรณ์มีเครื่องมือแบบนี้จะดีกว่า อันนี้ขอแนะนำเลยนะคะ ช่วงแรกๆมันอาจจะเป็นช่วงใหม่ๆในเรื่องของวงการแพทย์ในการใช้กัญชาในการสวนทั้งช่องคลอดแล้วก็สวนทวาร ซึ่ง ในการรักษาภาคบังคับนะคะ ถือว่าเป็นภาคบังคับหลักก็จะใช้รักษาคนที่เป็นมะเร็งปากมดลูก มะเร็งรังไข่ นะ อันนี้ก็คือส่วนของช่องคลอด แล้วก็การสวนทวารก็จะใช้เป็นหลักก็คือมะเร็งลำไส้ นะคะ มะเร็งตับ มะเร็งต่อมลูกหมาก โรคริดสีดวง โรคที่เกี่ยวกับ ปลายลำไส้นะคะ ลำไส้อุดตัน นะ tumor ก้อนเนื้องอกทุกอย่าง เราก็ อันนี้มันจะเป็นการรักษาแบบเป็นหลัก แต่ตอนหลังๆเนี่ยเราเริ่มเห็นเคสที่ดีขึ้นว่าถ้าไม่ว่าจะเป็นมะเร็งชนิดไหน แล้วมีการใช้แบบสอดช่วยนี่จะช่วยได้เยอะ คือช่วยทั้งบนทั้งล่าง การสอดแบบนี้เนี่ยมันสามารถดูดซึมเข้าไปได้ดีกว่า รวมทั้งมะเร็งตับ ตอนหลังเราก็เริ่มแนะนำลูกไข้ที่เป็นมะเร็งตั้งแต่ช่องท้องลงไป ก็คือตั้งแต่มะเร็งกระเพาะอาหารลงไป มะเร็งตับ นะคะ มะเร็งกระเพาะอาหาร คือตั้งแต่ช่องท้องลงไป เราจะแนะนำให้ใช้ การสวนทวารช่วย แล้วเราก็จะเห็นว่ามันได้ผลดีขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมา แนะนำให้พวกเรา เข้าใจ วิธีการใช้ให้มันง่ายๆขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะขอแนะนำเลยว่า จะแนะนำว่า ใช้ในการสวนช่องคลอดจะให้ใช้แบบนี้ นะคะ เป็นแบบช่องคลอด แล้วก็สามารถใช้สวนทวารได้ด้วย แต่มันอาจจะยากนิดหนึ่งสำหรับคนที่บ่เคยชินนะคะ เวลาใช้เราก็ สามารถ เอา เปิ้นฮ้องหยัง กลีเซอรีน วาสลีน พวกนั้นนะคะ ทาให้มันลื่นๆ บางคนอาจจะเอาเข้ายาก อันนี้คือสวนทวาร พวกเราอาจจะเคยเห็นนะคะ ซึ่งการสวนทวารก็ มีทั้งแบบที่ถ้าเป็นสีดำแบบนี้ก็คือเป็น RSO นะคะ เป็น Rick Simpson Oil เราก็ จะคุ้นเคยเห็นเป็นสีดำ แต่ของแม่มดเนี่ย ของแม่มดทำที่อเมริกาเนาะ ก็เลยเป็นแบบสกัดแบบ CO2 นะคะ ตอนนี้โดสที่เราใช้แบบสวนทวารเราใช้ 1,000 มิลลิกรัม แบบนี้นะคะ เป็น THC full spectrum เราต้องพูดให้จบเนาะว่าเป็น THC full spectrum นั่นหมายความว่ายังมีอื่นๆ อย่างตัวเนี้ย ตัวที่เราใช้เนี่ยเป็น THC 57 นะคะ แล้วก็มีสารอื่น มีทั้ง CBD CBG CBN ทุกๆอย่าง เราเรียกว่า THC full spectrum อันนี้ เป็นสูตรที่เราหลังจากที่เราได้ทำการรักษาลูกไข้มาแล้วก็ได้ผลดีที่สุด ฉะนั้นของแม่มดเนี่ย ก็จะเป็นมันจะใส มันไม่ได้หมายความว่าความที่ว่าใสหมายความว่าไม่เข้มข้น อันนี้เอาไว้หลอกคนที่ไม่มีความรู้นะคะ ฉะนั้นถ้าพวกเราเห็นสีที่มันแตกต่างกันอย่างนี้ มันไม่ได้หมายความว่าถ้าสีดำเข้มข้น สีใสไม่เข้มข้นไม่ใช่นะคะ มันอยู่ที่วิธีการสอด อันนี้ ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็จะมีชุดไปแบบนี้ อันนี้ก็คือวิธีการใช้นะคะ ซึ่งเซตแบบเนี้ยเราสามารถนำมาใช้ซ้ำได้ ถ้าคนที่ซื้อเป็นแบบ หลอดแบบขวดอย่างนี้ไป แต่ถ้าคนที่ซื้อเป็นอันเป็นอันไปเลย เป็นอันแบบนี้ไป ก็1อันใช้1ครั้งแล้วก็จะทิ้งได้ ถ้าบางคนซื้อแบบนี้ แล้วก็ซื้อแบบหลอดเอาไปใช้เอง เอาไปผสมเอง บางคนก็ บางคนถ่ายออกมาเป็นเลือดอย่างเงี้ย แล้วก็อยากจะเอาไปใช้ก่อน หรือว่าบางคนอยากจะใช้ก็คือว่าไม่ได้เป็นอะไรแต่รู้สึกสบายใจที่จะใช้ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะใช้เพื่ออะไร แต่ก็ จะให้ดีที่สุดก็ควรจะปรึกษานะคะ ทีมโค้ชหรือว่าผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ ทางด้านการใช้กัญชาทางการแพทย์โดยตรง ซึ่งถามว่า มันจะมีอันตรายอะไรไหมมันไม่มีอันตรายอะไรค่ะ ตัวเอง ก็ใช้มาแล้ว ใช้ทุกอย่างเลยนะ <laughs> ในตรงเนี้ยใช้มาหมดทุกอย่าง ก็เลยมาแนะนำนะคะสำหรับท่านที่อยู่ในอเมริกาสามารถโทรเข้ามาได้นะคะ ของมีอยู่แล้ว ซึ่งปกติเซตหนึ่งเนี่ย มันเป็นเซต มันก็จะมีทั้งหมด 4 ชิ้นแบบนี้ นะคะ ซึ่ง เราก็จะแนะนำช่วงแรกก็สวนขึ้นอยู่ที่ว่ามะเร็งมันเป็นมะเร็งระยะไหน หรือว่าคนที่มีเลือดออก ที่ ทวารหนักหรือเลือดออกที่ช่องคลอด เราอยากจะใช้ได้เลยก็เหมือนกัน การเอา น้ำมันนะคะไปทาบางทีเรามีผิวเรามีแผลข้างนอกใช่ไหมเราก็เอาทาแผลอันนี้แผลมันอยู่ข้างในเราถึงได้มีเลือดออกเราก็เอาไปทาข้างในแต่เราไม่สามารถจะทาข้างในฉะนั้นวิธีการที่จะเอายาไปสมานข้างในได้ก็คือการต้องสอดเข้าไปภายในซึ่งเราไม่รู้ทั้งช่องคลอดทั้งทวารหนัก นะคะผู้หญิงผู้ชายก็เป็นเหมือนกันเพราะเราไม่รู้ว่าข้างในมันคืออะไร กว่าที่เราจะได้ไปหาหมอนะคะซึ่งตอนนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้นอเมริกาช่วงโควิดนี้ก็คือว่า ก็คือ คนนะคะกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินหลายคนเริ่มเป็นโรคริดสีดวงทวารนะคะมีการปูดออกมาอันนี้ใช้รักษาริดสีดวงทวารได้ดีมากๆเลยนะคะใครที่มีปูดปูดอะค่ะก้อนที่ปูดออกมาเอามือจับตรงปลายทวารหนักเนี่ย แล้วมีก้อนออกมาเนี่ยเราสอดนะคะแล้วก็เอาน้ำมันเนี่ยทาด้วย ทาตรงที่ปูดปูดนี่เลยมาเกิน3วันนะคะหายยุบเข้าไปเลยอันนี้หลายคนเลยนะคะที่ใช้กันอยู่ที่อเมริกาเพราะว่าพอช่วงโควิดทำให้คนที่เคยออกกำลังกายก็ไม่ได้ออกกำลังกายคนที่เดินก็มาเคยได้เดินกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินกินแล้วก็นอนก็เลย ตอนนี้ผ่านมา2เดือนเกือบ3เดือน นะ มกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภาเนี่ย 2 เกือบ 3 เดือนนี่ปัญหาค่ะ ก็คือคนเป็นริดสีดวงเยอะมากๆ นะ ถ้ามันเป็น แต่ถ้าเราก็ต้องหาวิธีการนะคะ ช่วยใช้ยาริดสีดวง กินฟู้ดเบเกอร์นะคะ กินข้าวเหนียวให้น้อย กินอาหารที่ย่อยง่ายๆ เลิกกินเนื้อสัตว์ชิ้นใหญ่ สตงสเต็กนี่เลิกกินนะ ช่วงที่เวลารักษาก็ต้องทำอย่างนั้นนะคะ ก็เลย เนี่ยค่ะ ต้องออกมาทำคลิปก็แนะนำพวกเราหื้อนะคะ อันนี้อย่างของแม่มดเนี่ยนะเจ้า ของแม่มดนะ ก็จะเป็นน้ำใสแบบนี้ ไปเป็นเซต เซตหนึ่งก็จะมีสี่แท่งนะคะ หรือว่าจะสามารถซื้อทีละแท่งก็ได้ ก็สามารถโทรเข้ามาที่ GoodIdeaTV ได้เลย ส่วนวิธีการใช้อะไรต่างๆ ก็อย่างที่ทำคลิปไป หรือถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ตลอดที่ GoodIdeaTV นะคะ วันนี้ก็มาแนะนำสำหรับยาแบบสอดช่องคลอดและทวารหนักนะคะ ใช้ได้ทุกเพศทุกวัย ไม่อันตราย แล้วก็ตอบคำถามให้ชัดๆ อีกครั้งว่า โอ๊ย มันเป็น THC ที่ใช้เนี่ย มันการสอดช่องคลอด สอดทวารหนักเมาไหม ไม่เมา แม่มดเคยลองโดสแบบแรงๆ นะคะ ลองเองแบบไม่ใช่แค่พันนะ ลองโดสเป็นหมื่นมิลลิกรัมอะค่ะ ซึ่งเราบ่สามารถจะรับได้ ก็ลองมาแล้ว บ่เมานะคะ การใช้แบบสอดเพื่อเป็นการตอกย้ำอีกครั้งว่าแบบสอดมันไม่เมานะเจ้า โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ที่ GoodIdeaTV เบอร์โทรฟรี 1888 634 5666 หรือว่าทาง Facebook ค่ะ เพจชื่อว่า GoodIdeaTV Fan Club หรือว่า Line แอดนะคะ Line แล้วก็แอด ใส่แอดนะคะ GoodIdeaTV ขอบคุณเจ้า